สวัสดีค่ะ Star Cam วันนี้นะคะ ก็มาเจอกับพิ้งค์พลอยอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้พิ้งค์พลอยไม่ได้มาคนเดียว แต่ว่าตอนนี้พิ้งค์พลอยก็นั่งรอตั้งนานแล้ว ทำไมเขาไม่มาสักทีเลยอุ้ยเขามาแล้ว ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ
เรานัดกันเวลา 10 โมง ตอนนี้ 10:40 ผมมาตั้งแต่ 9 โมงครึ่ง
นั่งรอตั้งนานแล้ว อะไร
พี่ก็คิดว่าจะเริ่มกินกล้วยตอนที่เจอหน้าพิ้งค์พลอย
เกินมาก
ก็เลยถ้าเจอพิ้งค์พลอยจะได้กินข้าวมื้อแรก
โอ้น่าสงสาร นี่เขาใส่นี้มา
นี่คือพี่เห็นในเน็ตพี่รู้สึกว่ามันต้องพี่ต้องโดนแล้ว
ลุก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 
กินกล้วยก่อนแล้วไม่กิน นี่ไงแบบมีเป็นความทรงจำแบบวัยเด็กวันนี้จะมาซื้อของใช่ไหม
คุณเคยมาหรือเปล่า Star Cam เนี่ย อันนี้คือผมเป็นพิธีกรหลักที่เดียวที่สี่
อ่ะคุณมาใครบ้าง
อันแรกหนูคนเดียวกับพี่โก้ 2 EP
เอา พี่โก้
แล้วก็อันนี้กับพี่แบงค์
2 EP สรุปจะเลือกพี่แบงค์หรือพี่โก้เนี่ย
เฮ้ยพี่มันพูดไม่ได้ออกสื่อ
หรือจะให้พี่พูดอีกคนหนึ่ง
คนไหนไม่มี <laughs> เราปั่นนะพี่แบงค์ไม่มี
พิ้งค์พลอยเขาจะมีคู่จิ้นของเขาคือโก้วสินทร์แต่นี่ผมไม่รู้จะเป็นคู่จิ้นของเขาเลยคือแบงค์อาทิตย์ใช่ไหมไลฟ์สไตล์การอยู่ด้วยกันจะไม่เหมือนกันโก้นี่เขาจะเป็นนิสัยยังไง
ก็น่ารักค่ะน่ารักเรียบร้อยใช่
ซึ่งไม่ใช่ผมคือผมเป็นคนอย่างนี้เลย
พี่แบงค์เหรอจริงๆพี่แบงค์ก็น่ารักเหมือนกัน
ไหนพูดสิ
หลักฐานจริงพี่แบงค์ก็น่ารักแต่ว่าพี่แบงค์ก็จะแบบว่าเป็นคนที่แบบโอ๊ย
ยังไงยังไง
ฟ้องแม่ละค่ะพี่แบงค์เป็นคน friendly แต่ก็แบบว่าสนิทกันไวอ่ะ
จริงเหรอนี่เราสนิทกันแล้วใช่ไหมแค่นี้
ไม่อยากสนิทหนูไม่ได้สนิทกับพี่แบงค์อาทิตย์ค่ะ
ขอแบบอัปเดตชีวิตก่อนพูดคุยกันหน่อย
เมื่อช่วงนี้ก็ทำ YouTube พิ้งค์พลอยก็เคยได้มา
อ่ะ
collab แล้วครั้งหนึ่งเรียกว่ากระแสดีมากคนคอมเมนต์เยอะมาก
ดีมาก
ปกติถ้าเรามีแฟนเราจะเรียกแฟนว่าอะไร
เธอ
ที่เรียกว่าที่รัก ที่รักครับ
วันนี้ก็ถ่ายละครค่ะถ่ายละครอย่างเดียวเลยก็วันหยุดก็เนี่ยมา Star Cam ค่ะ
เหมือนเพิ่งได้หยุดป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ได้หยุด
จริงเหรอ นี่คุณไม่ต้องตกใจว่าผมปัดหัวอะไรไปมาเคยทีหลังในรถแล้วลืมเซ็ตผม keep character ไงคือในเรื่องผมคทาสิงห์อะพุ่มกลับไม่ให้เซ็ตผมช่างยิ้มแบบเซอร์อันนี้เขาสวยมากเลยนะ
จริงๆอันนี้ทำผมไม่ทัน <laughs> ถ้าหนูทำผมแบบลอนผมแบบจริงจังเลยนะ4 ชั่วโมง
พูดถึงคทาสิงห์คือปูเป้ก็คือเหมือนเป็นทายาทที่โดนรังแก
ใช่ค่ะ
ผมไม่เคยแกล้งปูเป้เลยนะ
ถึงปูเป้จะมาฟ้องพี่พี่ก็ทำอะไรไม่ได้
นี่เป็น
ทำอะไรน้องหนู
ยังไงคะ
ปูเป้เขาหลับผมก็เป็นห่วงผมก็ปลุกเขาแล้วโดยการเอานิ้วเนี่ยจิ้มแบบปูเป้เป้เป้เฮ้ยทุกคนมานี่ดิเร็วๆๆถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
วายอ่ะ
นางเอกติดดินนะครับ คือในนี้เขาจะซ่อนพริกเอาไว้ในเอแคร์
ก็จะให้เงินไปช้อปปิ้ง
ให้เท่าไหร่ครับ
หรือ 1,000 บาทกับ500 บาท คือต้องเสี่ยงดวงกันผัดกันกินเอแคร์คนละชิ้น ถ้าใครเจอชิ้นบอมอ่ะคนนั้นจะได้แค่500 บาท แต่ถ้ากินแล้วโดนบอมแต่ว่าสามารถเก็บอาการได้อ่ะก็คือจับฉลากเอาปกติ
อ๋อ
อ๋อเราก่อน
โอเค
พี่คืนไปเลยอ่ะ
ก็กลัว
เดี๋ยว
อร่อยเหรอ เขายังเป็นนักแสดงขั้นเทพอยู่ด้วยหนูอันนี้แสดงอยู่แน่นอน
มันมีสีหน้าออกหนูไม่เจอเลย
แล้วหนูมา
ไม่มี
เอามา
เก็บอาการให้อยู่นะ
เคี้ยวเลยนะคะ
อ้าปาก อุ้ยเนี่ยลุ้นแล้วอ่ะ
นี่หลอกให้กินกันใช่ไหม
นี่คือไม่รู้สึกเลยเหรอคะ
หนูว่ากินนั้นแม่เลย
ชิ้นไหน
พี่กลืนไปอ่ะ
ใส่พริกไปครึ่งเม็ดเลย
พี่อาร์มเริ่มสงสัยแล้วฉันใส่พริกหรือเปล่า
แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกเก็บอาการอะไรนะไม่มีอาการวะ วะ
เปเอาจริงให้แบงค์เจอป่ะคะ
ไม่เจอ
สาบาน
ไม่เจอ เดี๋ยวดังกรึบ แต่หน้าไม่ออกไง ตาคออะไรแกแต่ว่าอุ๊บไป อุ๊บไว้
เก่งมากฝั่งชุบละกันใครแพ้ได้500
พี่เจาะกันไกลแต่ถ้าพี่อยากชนะหนุ่มพี่เจาะกระดาษ
ไม่อยากเชื่อพี่แบงค์อ่ะมา
สองสาม พี่ดูเป็นคนโกหกขนาดนั้นเลยเหรอ อัตรานี้พี่เจาะกระดาษเดี๋ยว
โอเคมา
1 2 3
เนี่ยไม่น่าเชื่อ
พี่ชนะ
งบนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เอาผิดแล้วค่ะ <laughs> จะให้ต่างฝ่ายต่างซื้ออ c เซสซอรี่เครื่องประดับอะไรก็ได้ให้กันและกัน ซึ่งต้องใช้จริง
ขอบคุณครับ
อีหนูจะใช้ตังค์เนี้ยแหละค่ะ500 บาทให้คุ้มค่าที่สุด
พอไหมคะ
ไปดีกว่าเราไปกันดีกว่าครับ
จริงๆกระเป๋าหนูอะหนูก็ซื้อมา100 เดียวนะ
อ๋อ อันนี้แบบที่แบบเขาขายอยู่ประมาณ600แล้วต่อแม่ค้าเหลือ100 เดียว
ว้าย โอ้ย <laughs> ปิกาจูนี่ด้วย เฮ้ยมีเสียงด้วย
ผมว่าตอนนี้พิ้งค์พลอยจะถูกใจร้านนี้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ปิกาปิกาจูเฮ้ยน่ารัก
นี่ฮะ ผมได้แล้วตัวนี้ 450 ผมจะซื้อให้เป็นอ c เซสซอรี่ให้น้องพิ้งค์พลอย คุมโทนให้เขาตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวที่โวยวายก็เลยเหมาะพิ้งค์พลอย เราต้องทำท่าชักดาบ น้องเขาก็ต้องชักดาบ
แม่ไม่สงสารหนูเลย
แล้วก็จะพูดว่าผมจะปกป้องเนสโกะเองไหนทำท่าแบบนี้แล้วหลับตาหลับตาหลับตาพูดดิ
ผมจะมาบอกว่า
acting ไม่ผ่าน แล้วหนูจะต้องใส่ทั้งวันด้วยนะ ตอนนี้ผมก็จะเหลืองบอยู่ 600 บาทนะครับผมได้แล้วครับของชิ้นแรก
แฟกระเป๋ามีแบงค์อาทิตย์รีวิวชีวิตช่วงนี้ค่ะ
อยู่แต่บ้านถ่ายละครปักเล่นฟิตเนสแค่นั้นเองครับผม
อาหารที่ทำกินเองล่าสุดค่ะ
มาม่าครับ
ถ้าได้ถุงมือทานอสจะเอามาทำอะไรต่อ
เอามาดีดนิ้วเสกเงินครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินใช้เลย
เอาแล้วผ้าปูที่นอนคุณสีอะไร
สีขาวครับ
ตอนเรียนโดดเรียนบ่อยแค่ไหน
บ่อยมากครับโดดไปเล่นบาสมากกว่า
ถ้าพรุ่งนี้โลกแตกจะทำอะไร
นอนดูซีรีส์คนที่รักครับผม
เฮ้ยเคยตดในที่สาธารณะไหม
โอ้ยบ่อยมากตะกี้เพิ่งตดไป
ช่อง YouTube ที่ชอบไปแบงค์
By Bank Channel สิครับจะเหลือเลย
Channel <laughs> กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืนสิครับ
อาหารที่แพ้
กุ้งสด
ถ่ายรายการเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
กลับไปนอนครับผม
อยากรู้อะไรเกี่ยวกับคนถาม
ไม่อยากเลย
<laughs> รีวิวคนถาม
ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กินเก่งครับกินนอนกินแต่อย่าได้นัดกับเขานะมาสายทุกวัน ตอนนี้ร้านไม่ค่อยเปิดก็เลยต้องมาเปลี่ยนว่าเราจะใช้งบเท่านี้ซื้ออะไรให้ตัวเองดีกว่าไม่จำเป็นต้องเสื้อ โตเกียวกินไหม
กิน
สั่งไปสัก50 อันกลับบ้านด้วย เสื้อที่พี่ซื้อให้อายไหม
จริงๆไม่เป็นไรเพราะว่าใส่แมส
โอเคไม่อายนะ
เท่าไหร่นะครับ
ถามว่าไม่ได้มาจากนานยัง
ก็ไม่นานมากเท่าไหร่คะก็ประมาณ 3-4 เดือน
ผมก็ไม่ได้มานานแล้วครับเวลามาจากก็แบบซื้อของแต่งบ้านซื้อเสื้อผ้าแต่ผมจำได้ว่าของกินอร่อยเยอะพิมพลอยอยากกินอาหารประเภทไหน
ก็ได้หมดเลยนะ
ได้หมดเลยผมมีอยู่2 choice เป็นอาหารโปรดของผมอันดับ1ก๋วยเตี๋ยวเรืออันดับ2ส้มตำอยากกินอะไรครับ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือเฮ้ยปลาหมึก
พิ้งค์พลอยเป็นคนชอบกินปลาหมึกมากเอาไหมเอาไหม
จริงเหรอคะ
หนูจะกินยังไงพอดีชิมพอทานได้หรือพออิ่ม
พอดีชิมพอค่ะ
พอดีชิมก็50 บาทคือผมมาเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรนะ
โอ้น่าสงสาร
น้องเขาร้านที่2แล้วผมมีประสบการณ์ปลาหมึกที่ไม่ดีกับนางเอกของผมอีกคนหนึ่งคือมุกดาคือเขารู้ผมไม่กินเผ็ดไงเขาตักปลาหมึกที่มีพริกเต็มๆมาให้แล้วบังคับป้อนโดยสายตาคือเขาก็รู้ว่าผมกินเผ็ดไม่ได้และมีความสะใจ
มุกดาทำถูกแล้วค่ะ
งับ
นี่ไงว่าจะเรือ
ผมเนี่ยชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาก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 
โอเคแล้วรู้แล้วว่าชอบมาก
วันนี้กินอะไร
เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเรือ
รสเผ็ดไหม
เผ็ดค่ะ
คือเวลากินก๋วยเตี๋ยวเรือผมมักจะสั่งว่ารสจัดผมไม่กินเผ็ดนะแต่ผมชอบรสจัดมากพี่สาวครับ
เป็นแบบขาวดำเทาครีมอะไรประมาณเนี้ย
สมัยก่อนผมจะแต่ง black and white แต่เดี๋ยวนี้
ง่าย
เริ่มเปลี่ยนแล้วเริ่มมาใส่เสื้อสีสันพาสเทลมากขึ้นเราทำรายการเราต้องแต่งตัวอะไรมากขึ้นแล้วเชื่อไหมผมไปกองคทาสิงห์ขึ้นชื่อว่าเป็นพระเอกบู๊ผมใส่เสื้อสีชมพูกางเกงสีเขียว กระเป๋าสีชมพู รสจัดเผ็ดแซ่บ
จัดจ้านอ่ะ
แม่ค้ากลัวเราไม่เผ็ด
จริงป่ะ
น้ำตาจะไหล
เราอ่ะพี่แบงค์อ่ะน่าจะเผ็ด
เผ็ดมากเขาบอกโอเคกลัวไม่แซ่บใช่ไหมไอ้หนูได้เลยเอาไปอีก2ช้อน ผมอยากกินไอติมครับน้ำมะพร้าวน้ำหอม
พี่พลอยเอาเปล่า
จะเหลือเหรอ นิ่งเบอร์นี้เฮ้ยแต่ผมบอกเลยนะว่าคุณแม่น้องพลอยปั่นน้ำมะพร้าวให้ผมอร่อยมากแม่เขาใส่ผงชูรสด้วย
บ้า
มีลูกชิ้นข้าวเหนียวถั่วไม่เอาเลยเลยครับ
หมายถึงว่าไอติมก็ไม่
ไม่เอาเลยไอติมก็ไม่เอา
ไม่กินนะคะ
กินไปไม่ต้องบ่นโอเค
อมลูกอมอยู่ อมลูกอมเย็นๆอยู่
อร่อยไหม
อร่อยนะคะ
เนี่ยรู้จักไหมครับเนย
ไม่เปล่า ไม่ใช่
เอาใช่เอาเหรอ
นี่เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานาน
พี่คนทักผิดบ่อยปะ
ไปแล้ว Me feeling like a psycho.
แล้วตอนนี้ผมก็ได้ร้านของผมแล้ว
เที่ยง
ที่ผมจะซื้อ
อ่ะ
accessory ของผมให้ตัวเอง ผมได้แล้วครับ เพราะอะไรไหมที่ผมเลือกอันนี้มันเป็นของรีไซเคิล และ
เฮ้ยเก๋เวอร์
อันดับ 2ผมคือมันเอาไว้ใส่บทได้ครับใส่ของได้
ทะลุ
เฮ้ยคุณมาว่าของผมได้ไง
ตั้งแต่ทั้งรายการนะคะ หนูยังไม่ค่อยได้เลือกเลย อันเนี้ยผู้ชายเลือกเยอะกว่าหนู อุ๊ยอุ๊ย
นี่นินทาพี่สมหน้า อันนี้คือใบสุดท้ายที่เขาลดให้ผมเหลือ150 บาท
เอ๊ะ
พี่คะ ถ้าเกิดว่าเจอคุณคนนี้นะคะ เขาชื่อพี่แบงค์อาทิตย์ค่ะ เขาจะชอบต่อ
เอ้ยพี่ขอดูมือหน่อย ดูมือได้ไหม
อ๋อดูลายมือได้ด้วยเอาแล้ว
จับมืออะโอเคดิวแล้วฮะโอเค 150 ครับ
เอานึกว่าดูลายมือโอเคโอเค
โอเค ผมได้ของผมแล้วครับที่เหลือกลับบ้านเป็นค่าอาหารแมวเอาไปเลี้ยงแมวที่บ้าน
หล่อใจบุญอีกเลยดู
ใช่ครับ
อันนี้เหรอคะ ยังไม่ได้เลย ถ้าของพี่แบงค์ได้ของตัวเอง เพราะว่าของมันเยอะมาก น่ารัก
คือตอนนี้น้องเขารีบกลับบ้านอะไรเหลือง
ให้หนูดูตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ดูว่ามาทำอะไรดีตีหัว ให้เขาเลือกให้ผมเลยครับยังไงก็ได้
ให้พี่เลือก
เราต้องเลือกไอ้พี่สิ
ก็อยากได้เอง
เอ้า หมดกันใคร
เราให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่เหมือนว่ามา
อะไร เนี่ยค่ะนี่ซื้อพี่แบงค์ค่ะ และอันเนี้ยคือพี่จะห้อยตอนไหนก็ได้
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหม
แบบว่า
คู่นักแสดงที่แบบบ้าการ์ตูนอ่ะอีกคนนึงก็ปิกาจูอีกคนนึงก็พี่มิโนะเยบะ น้องเขายังไม่โตฮะไม่ต้องแปลกใจการมองแต่งตัวเขานะผมบอกเขาแล้วว่าไม่ควรแต่งอะไรอย่างนี้ขึ้นมา
สวยค่ะ
สวยค่ะ มันโกหกมาใช่ไหมคะ น้องเขามองตาแข็งเลยใช่ไหม นี่คือหน้าของสภาพแบบผู้ชายเวลารอผู้หญิงซื้อเสื้อผ้า ผมอยากกลับบ้านแล้ว
เป็นไงครับ เออ
โอ้ยเหมาะมากเลยอันนี้แหละซื้อเลย
อันเนี้ยคือรู้เลยว่าปลอม ขอเวลา
One eternity later.
ถ้าอันนี้มันจะเข้ากับกระเป๋าอันนี้ อันนี้ดีกว่าค่ะ
รู้สึกว่า mission เราครบเรียบร้อยแล้วมันก็เป็นความสนุกเล็กๆของเรานะครับซึ่งพิ้งค์พลอยหายไปไหนอ่ะคือวันนี้เราก็ได้มีการเล่นเกมกันผมก็ซื้อเสื้อให้น้องครับแล้วก็ซื้อกระเป๋านี้อีกยอดผมก็จะเหลือเงินของตัวเองกลับบ้านไป450
ค่ะ
บาทครับผม
สรุปนะคะ หนูก็ได้พวงกุญแจให้พี่แบงค์นะคะ150 บาท แล้วก็ของตัวเอง200ก็เป็น350 บาท แล้วกลับบ้าน150 บาท
นี่ก็เป็นการถ่าย Star Cam ครั้งแรกของเรา2คนนะถ้ายอดวิวดีเนี่ยเขาบอกว่า
มี EP 2 อีก
ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับมาดูกันเยอะๆกดไลค์กดแชร์เยอะๆแล้วอย่าลืมนะครับกด Subscribe ช่อง By Bank Channel ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปเจาะทุกวันเสาร์ตอนช่วง 10 โมงนะครับ
ฝากด้วยนะคะ Star Cam ครั้งนี้ก็มากับพี่แบงค์นะคะ อยากให้มาอีกก็ดูกันเยอะๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ก็ฮะ
เอาละครับผมวันนี้นะครับผมอยากจะมีกิจกรรมมาแจกของนั่นคือกระเป๋านี้ที่ผมซื้อมานะครับให้แฟนๆที่ดูคลิปนี้แล้วเม้นข้างใต้ว่าชอบ moment ไหนที่สุดในการถ่าย
อ่ะ
vlog ครั้งนี้พิมพ์มาว่าชอบ moment นี้เพราะอะไร ถ้าเกิดถูกใจเราสองคนนะครับรับไปเลยนี่ของที่ผมซื้อมาเดี๋ยวพวกเราจะดูทุกคอมเมนต์เลยนะครับไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย
เหมา